สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องราวความคิดเห็นของชาวเกาหลี ที่มีต่อเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทย ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวการปะทะกันตามชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับก็ยังไม่ถึงกับคลี่คลายมากนัก ยังมีข้อกล่าวหาขัดแย้งกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทางกัมพูชาได้ยื่นเรื่องต่อนานาชาติ ประณามประเทศไทย กล่าวหาว่าไทยเริ่มโจมตีก่อนทำให้กัมพูชาได้รับความเสียหาย ประชาชนต้องอพยพกันอย่างยากลำบาก และตอนนี้เขมรเองก็รับบทนางเอกผู้ถูกรังแก ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางกัมพูชาได้ดำเนินเรื่องต่างๆ อย่างรวดเร็ว ผิดกับฝั่งไทยเราเชื่องช้าอยู่ณขณะนี้ ซึ่งผมก็หวังไทยจะมีวิธีการไม้เด็ดอะไรต่างๆ ออกมาตอบโต้ทางเขมรบ้างนะครับ ชาวเกาหลีจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ไปฟังกันครับ
เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ เพื่อปกป้องประเทศของเราจากกองทัพจีนและเกาหลีเหนือในช่วงสงคราม ขอเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยที่ร่วมต่อสู้ด้วยชีวิต คอมเมนต์ต่อไปก็ได้บอกว่า ไทยยังสนับสนุนข้าวให้เกาหลีใต้ถึง สี่หมื่น ตัน เป็นประเทศที่หนุ่มสาวมาเสียสละเลือดเนื้อต่อสู้ในสงครามเกาหลี ถ้าจีนช่วยกัมพูชาจริง เราก็ช่วยไทยด้วยนะ ตอนสงครามไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ช่วยเหลือเราเลยนะ ขอให้ชาวไทยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง คอมเมนต์ต่อมา ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มองประเทศในคาบสมุทรอินโดจีนทุกประเทศในแง่ดีนัก เนื่องจากปัญหาการเหยียดเชื้อชาติ การพำนักอย่างผิดกฎหมาย และการบิดเบือนประวัติศาสตร์ แต่ผมสนับสนุนประเทศไทยอย่างมีเงื่อนไข เพราะช่วยเราในสงครามเกาหลี และความคิดเห็นคนเกาหลีคนนี้ก็ได้บอกว่า ในช่วงสงครามเกาหลี ประเทศไทยเป็นประเทศในเอเชียประเทศแรกที่ตอบสนองคำขอของสหประชาชาติ และตัดสินใจส่งกำลังทหาร และเป็นประเทศแรกที่เหยียบแผ่นดินเกาหลี ประเทศไทยเข้าร่วมกองทัพสหประชาชาติในนามกองพันไทย และทหารไทยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย สลับกันเข้าร่วมรบเพื่อเกาหลีใต้จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง กองทัพไทยต่อสู้ด้วยความกล้าหาญท่ามกลางความหนาวเย็นที่รุนแรงและภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน และมีบทบาทสำคัญในการรบที่สำคัญ ไทยที่ยืนหยัดอยู่จนถึงที่สุด ถูกบันทึกว่าเป็นประเทศที่ไม่ถอนทหารออกเป็นประเทศสุดท้าย แม้สงครามจะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม ด้วยความเสียสละและความกล้าหาญของทหารไทยเช่นนี้ ได้สร้างมิตรภาพอันลึกซึ้งระหว่างเกาหลีและไทย และจนถึงทุกวันนี้ สาธารณรัฐเกาหลีก็ยังคงขอบคุณ และไม่ลืมความทุ่มเทของพวกเขา คอมเมนต์ต่อนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีไทย นินทากองทัพของตนเองก็จริง แต่คนที่ทำผิดพลาดครั้งใหญ่จริง ๆ น่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ที่ปล่อยให้การสนทนานั้นรั่วไหลออกมามากกว่า ตอนนี้อดีตนายกก็รู้สึกผิดหวัง และจะไม่ช่วยกัมพูชาอีกต่อไป และไม่มีอะไรเหลือที่จะป้องกันความขัดแย้งทางอาวุธได้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ช่วยเหลือสาธารณรัฐเกาหลีของเราในช่วงสงครามเกาหลี
차 세대 전 투기인 그리 펜도 일부 운용
ขอให้ไม่มีความเสียหายร้ายแรง คอมเมนต์ต่อมา ฉันเห็นทหารกัมพูชาชอบสร้างเนื้อหาที่เปิดเผยตำแหน่งของตนเอง ขณะต่อสู้กับทหารไทย ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับทหารไทย ต่อมาคนนี้ก็ได้คอมเมนต์ว่าที่กัมพูชาทำแบบนั้นก็เพราะมีจีนหนุนหลัง กัมพูชาได้ให้เช่าพื้นที่ชายฝั่งตะวันตกใกล้เมืองสีหนุวิลให้กับจีน และจีนได้สร้างสนามบินทหารโดยมีเงื่อนไขการเช่า หนึ่งร้อย ปี ทุนจีนที่ใช้สำหรับทางรถไฟสายหนึ่งนั้นมหาศาลมาก ฉันก็เลยคิดว่าจีนอาจจะยุยงให้เกิดความขัดแย้งในภูมิภาคเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ฮุนเซนถึงกับโทรศัพท์คุยกับนายกรัฐมนตรีไทยด้วยซ้ำ ดูเหมือนจะไปไกลแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะก่อสงครามเพื่อเสริมสร้างฐานอำนาจของลูกชาย ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมา แม้ว่าตอนนี้ประเทศไทยจะถูกทุนจีนครอบงำเหมือนเกาหลีใต้ แต่ฉันจะไม่ลืมความมีน้ำใจและความอ่อนน้อมถ่อมตนของชาวกรุงเทพที่ฉันได้ไปเที่ยวเมื่อไปประเทศไทยเลย ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากเป็นประเทศพี่น้องที่ช่วยเราในสงคราม จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่ได้รับความเสียหาย
แม้ว่าความแตกต่างทางกำลังจะมากขนาดนี้ แต่สงครามก็เกิดขึ้น แสดงว่ามีบางอย่างที่ต้องการปกปิด และพยายามดึงความสนใจทั้งหมดมาที่นี่ ฮุนเซนทำเรื่องที่ไม่เป็นที่เข้าใจจากประเทศอื่นๆ และถูกจับได้ จึงพยายามเบี่ยงเบนความสนใจ ค่าตอบแทนที่ประชาชนได้รับนั้นสูงเกินไป และโหดร้ายเกินไป ในไม่ช้าฮุนเซนก็จะได้รับผลกรรมเช่นกัน มีสองประเทศในเอเชียที่ส่งหน่วยรบไปร่วมรบ คือไทยและฟิลิปปินส์ ไทยส่งกำลังพลไป หกพันสามร้อยยี่สิบหก นาย ในจำนวนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบหก นายเสียชีวิตในประเทศของเรา เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้ กองทัพกัมพูชาเริ่มโจมตีก่อนเป็นอันดับแรก ด้วยการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่บ้านเรือนของพลเรือน ทำให้ชาวไทยเสียชีวิต สิบสาม ราย และบาดเจ็บจำนวนมาก น่าเสียดายที่ผู้เสียชีวิตรวมถึงทารกอายุ สอง เดือน และเด็กอายุ แปด ขวบด้วย ถ้าไม่มีเครื่องบินรบก็เลิกทำสงครามเถอะ ชาวบ้านตายกันหมดแล้ว เด็กไทยกำลังเลือกไอศกรีมที่เซเว่นอีเลฟเว่น จรวดก็บินมาและทำให้เสียชีวิต เด็กคนนั้นจากไปโดยไม่แม้แต่จะบอกลาพ่อแม่ คนเกาหลีรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สงครามเป็นเรื่องน่าเศร้าจริง ๆ หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งกันและกัน มีแต่ประชาชนผู้บริสุทธิ์เท่านั้นที่ได้รับความเสียหาย ขอให้ไทยและกัมพูชาแก้ปัญหาได้ด้วยดี เมื่อสหประชาชาติขอให้ประเทศพันธมิตรเข้าร่วมสงครามเกาหลี ไทยเป็นประเทศที่อนุมัติเข้าร่วมเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา ไม่เคยลืมเลยค่ะ ฉันทราบว่าการโจมตีในกัมพูชาครั้งนี้ทำให้เด็กและผู้สูงอายุเสียชีวิต ถึงแม้ว่าสงครามจะไม่ควรเกิดขึ้นก็ตาม เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีครั้งแรกหรือไม่ก็ตาม การทิ้งระเบิดอาคารพลเรือนและโรงพยาบาลถือว่าเกินขอบเขต